สวัสดีครับ ผม EDDY movie วันนี้ผมมีหนังเก่าสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวจีน มีเหตุจำเป็นที่ต้องไปอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลี แต่เนื่องจากเธอไม่มีวีซ่า และก็ไม่มีที่จะให้ไปอีกแล้ว เธอเลยต้องแต่งงานกับคนเกาหลี เพื่อจะได้สิทธิ์หางานทำอยู่ในประเทศได้ แต่หน้าตาของชายคนนี้ เธอก็ยังไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง และเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนั้น เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าเฟ่ยหลัน รักนี้ไม่มีวันตาย เริ่มเรื่องที่ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าคังแจ คังแจนั้นเป็นยากุซ่าปลายแถวให้กับแก๊งเล็กๆแก๊งหนึ่ง เขาทำงานแบบนี้มาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว ทำให้นิสัยของเขาค่อนข้างจะถ่อย และก็ยังชอบถ่ายเงินตามร้านเล็กๆในเมือง แต่จริงๆแล้วเขาทำงานให้กับหัวหน้าที่ชื่อยงซิก ซึ่งหัวหน้าคนนี้นั้นทำงานกับคังแจมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งแก๊งแรกๆ แต่คังแจยังเป็นลูกน้องกระจอกมาตลอด ส่วนยงซิกนั้นได้ขึ้นเป็นหัวหน้าใหญ่ไปแล้ว แต่เมื่อคังแจกำลังจะเดินกลับมาทำงานที่ร้าน หัวหน้ายงซิกก็ได้ให้เด็กคนอื่นเข้ามาทำหน้าที่นี้แทนแล้ว เพราะคังแจติดคุกไปถึง 10 วัน และเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา ด้วยข้อหาขายวิดีโอโป๊ให้กับเด็กวัยรุ่น ทำให้คังแจนั้นโมโหมาก แต่ไม่มีเด็กในแก๊งคนไหนเลยที่จะกลัวเขาเลยสักนิด แม้ว่าท่าทางของคังแจนั้นจะดูดุและก้าวร้าวไม่ขนาดไหนก็ตาม คังแจนั้นเช่าห้องอยู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่ายงซู ทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันมาก ทั้งชอบแกล้งเล่นให้เจ็บๆอยู่บ่อยๆ ทั้งเอาถุงเท้าที่ใส่แล้วมาปาใส่หน้า แต่ยงซูนั้นเขาก็รักเพื่อนมาก เพราะเขารู้ว่าคังแจนั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหน งานการก็ไม่ทำ แถมเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่นั้นก็เป็นของยงซูทั้งหมด และในระหว่างที่ยงซูเอากล้องวิดีโอขึ้นมาเล่น เขาก็ได้เล่าให้คังแจรู้สถานการณ์ในแก๊งว่า พอแก๊งอื่นๆลักลอบเอาคนจีนเข้ามาในเมือง ทำให้ตำรวจยั้วเยี้ยไปหมดเลย แถมแก๊งใหม่ๆที่เพิ่งก่อตั้ง ก็พยายามจะฮุบกิจการคลับของเรา และยังรู้มาอีกว่า หัวหน้าแก๊งยงซิกนั้น จะให้คังแจไปเป็นนักเลงคุมคลับอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นงานที่คังแจนั้นก็ไม่อยากทำ เพราะว่าอายุที่มากขึ้นแล้ว ก็อยากที่จะทำงานที่มันสบายๆกว่านี้บ้าง และนิสัยของคังแจนั้น เขาเป็นคนที่ไม่เอาไหนมากๆ พอตื่นมาก็ลื้อหาเงินของเพื่อนที่ซ่อนเอาไว้ แถมยังไปยืนฉี่ใส่อ่างล้างจานอีกด้วย และวันนี้ยงซิกหัวหน้าแก๊งก็อารมณ์เสียมากๆ เพราะรายได้ของคลับนั้นหายไปกว่าครึ่ง ส่วนเจ๊ที่คุมที่นี่ก็ลาหยุดบ่อย ยงซิกจึงซ้อมผู้หญิงคนนี้ให้ลูกน้องคนอื่นดู ยงซิกนั้นเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ ทำให้ในปัจจุบันได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้า และเมื่อคังแจมาถึงที่คลับ เขาก็ได้ไปขอร้องยงซิกว่า เขาขอเปลี่ยนจากนักเลงคุมคลับเป็นเด็กเสิร์ฟแทนได้ไหม ยงซิกนั้นถึงแม้จะรู้จักกับคังแจมานานแล้วก็ตาม เขาก็ไม่ได้ใจอ่อนแต่อย่างใด แถมยังพูดใส่ไปอีกว่า ถ้าฉันสั่งให้ทำอะไร นายก็ต้องทำอย่างนั้น คังแจนั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจเหมือนกับเด็กๆปากคออาจจะดูเลาะร้ายเขานั้นชอบเล่นมวยปล้ำกับเพื่อนเป็นประจำแม้อายุที่มากแล้วแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าทึมและทำอะไรก็ไม่ค่อยเอาไหนก็เลยต้องจมปักอยู่ในแก๊งยากุซ่าแบบนี้มาตลอดและคังแจนั้นก็ชอบมองดูรูปภาพรูปหนึ่งมันเป็นรูปภาพของเรือที่อยู่บนแม่น้ำเหมือนกับว่าจิตใจลึกๆของคังแจนั้นอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างและในขณะที่กำลังเดินไปที่ออฟฟิศก็ได้บังเอิญเดินสวนกับรุ่นน้องเข้าคังแจก็ถามไปด้วยสไตล์ห้าวๆของเขาว่าใครอยู่ในออฟฟิศบ้างรุ่นน้องกลับพูดประชดว่าก็ไปดูเองสิเฮียทำให้คังแจยิ้มดีใจที่เห็นรุ่นน้องเคารพเขาและด้วยความที่เป็นรุ่นพี่ในแก๊งแถมรุ่นน้องส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนับถือคังแจเลยพูดออกมาว่าถ้ามีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะฉันช่วยได้และพูดยังไม่ทันจบมันก็มีเรื่องให้ต้องช่วยทันทีมันเป็นการทวงหนี้ธรรมดาธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดานั้นคือป้าคนนี้ป้านั้นไม่ยอมจะใช้หนี้ก็เพราะว่าดอกเบี้ยที่ป้าจ่ายไปนั้นมันทบต้นมา2 เท่าแล้วทำให้ป้าไม่ยอมจ่ายต้นคืนให้คังแจก็พยายามทำเป็นดุทำเป็นทำลายข้าวของโชว์เด็กแต่เมื่อป้าพูดถึงอดีตที่เคยช่วยคังแจเอาไว้ที่เคยหาอะไรให้กินมาก่อนในสมัยที่คังแจเคยตกทุกข์ได้ยากแถมป้าก็ยังไม่กลัวคังแจอีกด้วยทำให้รุ่นน้องที่มาด้วยต้องเป็นคนจัดการแทนแต่คังแจนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเพราะเขารู้ดีว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันนิสัยเป็นยังไงจนตัวเองนั้นโดนรุ่นน้องผลักกระเด็น หลังจากที่เจ้าพวกนี้ขู่จะเผาร้านป้าก็ยอมเอาเงินให้พอออกมาจากร้านรุ่นน้องก็ด่าใส่คังแจว่าเป็นพวกไม่เอาไหนแค่คนแก่คนเดียวยังจัดการไม่ได้ทีหลังก็เลิกคุยโวซะแถมยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าคังแจเป็นพวกซื่อบื้อและนี่ก็ทำให้คังแจเกิดคุมสติขึ้นมาไม่อยู่คังแจเดินไปหยิบอิฐข้างทางและวิ่งเข้าใส่ทันที ทำให้หลังจากนั้นทุกๆคนก็ถูกหัวหน้ายงซิกตามตัวมาและแน่นอนยงซิกไม่ปล่อยไว้ทุกคนถูกยงซิกซ้อมและเมื่อเหลือแค่คังแจคนเดียว ยงซิกก็ได้ด่าแรงๆว่าต่อให้ฉันเดินสี่ขาเหมือนหมาชีวิตฉันก็คงไม่กระจอกเหมือนแกหรอกแกไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่นคังแจก็แก้ตัวออกมาว่าป้าเคยทำดีกับเราไว้ก็เลยไปช่วยพูดเผื่อจะง่ายขึ้นทำให้ยงซิกโกรธมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกที่คังแจนั้นหยิบเอาเรื่องในอดีตขึ้นมาพูดเขาโดนยงซิกซ้อมหนักมากทั้งถาดทั้งไม้กอล์ฟถูกตีไปที่คังแจไม่หยุด แต่ด้วยความที่รู้จักกันมานานยงซิกเลยพาคังแจมาเลี้ยงเหล้าที่คลับและพูดถึงอดีตที่ทั้งคู่เคยผ่านมาด้วยกันแต่เนื่องจากความที่ไม่เด็ดขาดและความใจอ่อนของคังแจ ทำให้เขายังอยู่ที่เดิมและบอกให้คังแจนั้นเลิกทำอาชีพนี้ไปได้แล้วและย้ายกลับไปเลี้ยงปลาอยู่กับพี่ชายแทนแต่เมื่อพูดไปว่าหรือว่าแกจะหาเงินเพื่อซื้อเรือให้ได้ก่อนแล้วค่อยจะกลับคังแจที่นั่งดื่มกับหัวหน้าจนเมาคำพูดแทงใจดำแบบนี้บวกกับรอยบาดแผลที่ถูกซ้อมมามันก็ทำให้คังแจถึงกับน้ำตาไหลแต่เหตุการณ์เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อยงซิกที่กำลังเมาได้ที่บังเอิญเห็นคนของแก๊งคู่อริมาดื่มที่ร้านเขาก็ไม่พอใจมากและได้ตามไปถึงที่รถเพื่อจะไปหาเรื่องแต่เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นคนตัวใหญ่มากทำให้ยงซิกสู้ไม่ไหว คังแจก็รีบตามเข้ามาช่วยทำให้เมื่ออีกฝ่ายพลาดท่ายงซิกก็จับหัวกระแทกพื้นไม่หยุดแม้ว่าคังแจพยายามบอกให้พอแล้วก็ตามและเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้คู่อริถึงกับเสียชีวิต คังแจก็ได้มาพบกับยงซิกอีกครั้งพอหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนทั้งคู่ก็ได้เอาศพไปทิ้งทะเลแต่หินที่ใช้ถ่วงมันเบาเกินไป ทำให้มีคนพบศพคู่อริเข้าและหลักฐานมันก็ถูกชี้มาที่ขับของยงซิกทำให้ยงซิกต้องอ้อนวอนให้คังแจเป็นคนรับผิดแทนทุกอย่างพอคังแจนั้นไม่เคยทำผิดร้ายแรงอะไรเลยอาจจะติดแค่10 ปี ส่วนยงซิกนั้นเคยกระทำผิดมาเยอะอาจจะติดถึง20 ปีและยังบอกอีกว่าถ้านายช่วยฉันหลังจากที่นายออกมาจากคุกฉันจะซื้อเรือหาปลาให้นายแต่เมื่อคังแจทำท่าทีลังเลออกมายงซิกกลับขู่ไปว่าที่จริงแล้วนายก็มีส่วนผิดเหมือนกันฉันไม่ยอมถูกจับไปคนเดียวแน่ๆความร้ายกาจของยงซิกมันก็ทำให้นายทึ่มคนนี้เลือกอะไรไม่ได้เลย หลังจากนั้นคังแจก็มานั่งดื่มกับเพื่อนจนเมา และดูเหมือนว่าเขาได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะยอมติดคุกแทนยงซิกเพื่อแลกกับเรือหาปลาเพียงลำเดียวมันคงไม่แปลกอะไรที่จะเลือกแบบนี้เพราะต่อให้อยู่อย่างนี้ไปอีก10 ปี คนอย่างเขาก็คงเก็บเงินซื้อเรือเองไม่ได้แต่คังแจนั้นได้ยื่นข้อเสนอไปว่าต้องเอาเงินมาให้ก่อนถึงจะยอมไปรับสารภาพผิดแทน ตัดมาในตอนเช้าจู่ๆตำรวจก็มาถึงห้องคังแจคิดว่าโดนจับแล้วแต่มันไม่ใช่แต่สิ่งนี้มันกลับทำให้คังแจดูเศร้าไปเมื่อตำรวจแจ้งว่าภรรยาของคุณได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวาน ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วเฟ่ยหลานเป็นหญิงสาววัยรุ่นที่ใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายเพื่อเดินทางมาที่เกาหลีเพราะที่เมืองจีนตอนนี้ไม่มีญาติเหลืออยู่เลย และก่อนที่แม่จะเสียชีวิตแม่ก็ได้ทิ้งจดหมายให้ตามมาหาญาติที่นี่เธอได้เดินทางมาที่ย่านคนจีนในเมืองเมืองหนึ่งร้านอาหารแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของญาติของเธอแต่ตอนนี้พวกเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วทำให้ระหว่างที่กำลังเดินคิดหาทางออกอยู่นั้นเธอที่เคยเรียนภาษาเกาหลีในชั้นเรียนมาบ้างแล้วก็ทำให้เห็นตึกที่ติดป้ายบริการจัดหางานแต่ในระหว่างที่กำลังคุยกับพนักงานอยู่นั้นปัญหาของเธอคือเธอไม่มีวีซ่าอยู่ได้ไม่นานก็ต้องโดนตำรวจจับและเฟ่ยหลานก็เอาแต่นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะเธอไม่รู้จะทำยังไงต่อกับชีวิตพนักงานก็เลยพูดขึ้นมาว่าอันที่จริงแล้วก็มีวิธีอยู่ คังแจถูกตามตัวให้มาที่นี่ เขาแต่งตัวมาอย่างหล่อ เพราะวันนี้เขาถูกจ้างให้จดทะเบียนสมรสกับสาวชาวจีนคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเฟ่ยหลานนั่นเอง เพราะว่าถ้าเธอมีสามีเป็นคนเกาหลี เธอก็จะได้สิทธิ์ในการอยู่ในประเทศได้อย่างอิสระ แต่เมื่อพอคังแจได้รับเงินเสร็จ เขาก็จะกลับเลย โดยที่ยังไม่ได้พบหน้ากับเฟ่ยหลานเลยสักครั้ง และก็ไม่คิดอยากจะเห็นหน้าของเธออีกด้วย แต่พอโดนเพื่อนแซวเรื่องผ้าพันคอสีแดงที่ใส่มา ก็เลยถอดมันออก ยงซูก็เลยเอาไปมอบให้เธอแทน และเฟ่ยหลันก็ได้เห็นรูปของคังแจ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีของเธอ ตัดมาในปัจจุบัน ระหว่างที่คังแจกับยงซูเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อไปจัดการเรื่องของเฟ่ยหลันที่เพิ่งเสียชีวิตไป เพราะคังแจนั้นมีศักดิ์เป็นสามีของเธอ ระหว่างทาง ยงซูก็พยายามบอกข้อมูลต่างๆของเฟ่ยหลันให้คังแจได้รู้เอาไว้ เพราะไม่งั้นตำรวจอาจจะสงสัยได้ เพราะคังแจเป็นสามีที่ไม่เคยเห็นหน้า หรือข้อมูลส่วนตัวอะไรของภรรยาเลย ทำให้คังแจได้เห็นหน้าของเฟ่ยหลาน หญิงสาวที่เป็นภรรยาของเขาเป็นครั้งแรก คังแจนั้นจ้องมองอยู่นาน เขานั้นไม่ยอมคืนรูปให้ยงซูสักที ในตาเปลี่ยนไปด้วยความเศร้าอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะทำเหมือนไม่สนใจเธอมาตลอดก็ตาม ย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง หลังจากที่จดทะเบียนสมรส ยงซูก็พาเธอไปสมัครงานในร้านคาราโอเกะ เฟ่ยหลานทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งสงบเสงี่ยมอยู่เงียบๆ แต่ทันใดนั้น เสียงของผู้หญิงห้องข้างๆก็ดังขึ้น เธอโดนขี้เมาทำร้าย และพยายามวิ่งหนีออกมาจากห้อง นี่มันทำให้เฟ่ยหลันถึงกับหน้าเสียทันที เธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำ หญิงสาวชาวจีนคนนี้ที่ไม่มีญาติเหลืออยู่เลย เงินก็ไม่มีสักบาท แถมต้องเดินทางมาต่างถิ่นเพียงลำพัง เธอก็เริ่มกลัวจะร้องไห้ออกมา แต่ก็ไม่กล้าให้ใครได้ยิน เลยต้องเอามือปิดปากเอาไว้ แต่เมื่อเธอเริ่มทำใจได้แล้วก็กลับมาอีกครั้ง แต่จู่ๆเธอก็ไอและมีเลือดออกมา ทำให้เจ้าของกลัวมาก และไม่กล้ารับเธอเข้าทำงาน หลังจากนั้น ยงซูก็พาเฟ่ยหลันมาฝากงานที่ร้านซักรีดเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท ตอนแรกป้าก็เหมือนจะไม่รับเธอ เพราะเธอนั้นผอมแห้งแรงน้อย แถมงานที่นี่มันก็หนัก กลัวเธอจะทำไม่ไหว และอีกอย่าง เธอก็พูดเกาหลีไม่ค่อยได้ แต่เฟ่ยหลันนั้นก็พยายามก้มหัวขอร้องคุณป้าอยู่ตลอด ทำให้ป้าเกิดใจอ่อนและรับเธอเข้าทำงาน ก่อนจะกลับ ยงซูก็ได้บอกเธอว่า ผ้าพันคอสีแดงที่ให้น่ะ เป็นของขวัญแต่งงานที่สามีเป็นคนให้นะ หลังจากนั้นป้าก็พาเธอไปดูห้องพัก มันเป็นเพียงแค่ห้องพักเล็กๆห้องหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาที่ต้องอยู่เพียงลำพัง จึงไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนความอ่อนแอให้ใครเห็นอีกแล้ว เพียงแค่สนิมที่ปนออกมาจากก๊อกน้ำ มันก็ทำให้เธอถึงกับร้องโฮออกมา หลังจากนั้นเธอก็เริ่มพิสูจน์ตัวเองให้ป้าเจ้าของร้านเห็น เธอทั้งรีบตื่นมาเช็ดกระจกร้าน ทั้งทำงานอย่างขยันขันแข็ง อีกทั้งความน่ารักที่ใฝ่เรียนรู้ภาษาเกาหลีจากป้า เธอแทบทำอะไรทุกอย่างแทนป้าเจ้าของร้านได้แล้วในตอนนี้ กลับมาในปัจจุบัน ตอนนี้คังแจเริ่มรู้เรื่องราวต่างๆของเฟยหลานมากขึ้น จดหมายที่เธอเคยเขียนถึงคังแจมันก็เพิ่งจะถูกเปิดอ่าน เธอเขียนขอบคุณคังแจเอาไว้ ว่าถ้าไม่ได้คุณช่วยเอาไว้ เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไป เธอยกย่องให้คังแจเป็นผู้มีบุญคุณแก่เธอ คังแจที่อ่านจดหมายเสร็จก็เอาแต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะเขานั้นไม่เคยถูกใครชมขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ทำให้ก่อนจะนอน ก็ยังเอาจดหมายของเธอขึ้นมาอ่านซ้ำอีกรอบ ย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง หลังจากที่เฟยหลันอยู่ทำงานกับป้าได้สักพัก ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบเธอ ว่าเฟยหลันนั้นแต่งงานอย่างถูกกฎหมายหรือเปล่า แต่ข้อมูลที่เธอรู้เกี่ยวกับคังแจนั้นมันก็น้อยนิดมากๆ แต่ก็ได้ป้าเจ้าของร้านนั้นช่วยเอาไว้ เฟยหลันนั้นหลังจากเลิกงานก็จะพยายามเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเอง และด้วยความที่คังแจนั้นเหมือนเป็นคนคนเดียวที่มีความสำคัญในชีวิตของเธอ เธอก็พยายามเขียนจดหมายขอบคุณคังแจ โดยเริ่มประโยคว่าคังแจที่รัก ตอนนี้เหมือนว่าเธอนั้นแอบปลื้มคังแจอยู่ไม่น้อย เพราะเธอคิดว่าคังแจนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ ที่ยอมแต่งงานเพื่อช่วยเหลือเธอเอาไว้ แต่อันที่จริงแล้วคังแจนั้นก็แค่ทำเพื่อเงิน แต่สำหรับเธอนั้น เธอคิดว่าคังแจนั้นคือสามีที่สุดแสนใจดีคนหนึ่ง และถึงเวลาที่ต้องไปไหนมาไหน ก็ยังเอาผ้าพันคอสีแดงที่คังแจมอบให้ใส่มันเอาไว้ตลอด และสิ่งสวยงามที่พอจะให้เฟยหลันหาได้ในตอนนั้น มันก็เป็นเพียงแค่คลื่นลมทะเล และสายลมก็เท่านั้น ตัดกลับมาที่คังแจ ตอนนี้เดินทางไปถึงจังหวัดที่เฟยหลันเคยอาศัยอยู่ มันเป็นเมืองเล็กๆห่างไกลจากความวุ่นวาย จู่ๆคังแจก็ตัดสินใจลงรถมาก่อน เขาเดินลงไปเล่นที่ลานน้ำแข็งอย่างสนุกสนานราวกับเป็นเด็กๆ แต่เมื่อเดินมาถึงโรงพัก เขากลับประหม่ามาก ไม่กล้าเข้าไปเพราะกลัวถูกจับได้ว่า เขากับเฟยหลันนั้นไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆ แต่พอเข้ามา มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ตำรวจแทบไม่ถามอะไรเขาเลย ข้อมูลที่พยายามท่องมาก็ไม่ถามเลย มันก็ทำให้คังแจนั้นหงุดหงิดมาก เหมือนกับว่าการเสียชีวิตของสาวจีนคนนี้ มันไม่ได้มีค่าอะไรกับพวกเขาเลย แต่สำหรับคังแจนั้น เขาเริ่มเห็นว่าเฟยหลันเป็นภรรยาของเขาขึ้นมาจริงๆแล้ว ตัดมาในอดีต เฟยหลันเธอเริ่มไม่สบายหนักขึ้น เธอจึงตัดสินใจเดินไปที่บริษัทจัดหางาน เพราะเธอนั้นเป็นหนี้จำนวนเงินก้อนหนึ่งที่ต้องส่งให้บริษัททุกเดือนทุกเดือน เพราะตอนที่เธอแต่งงานกับคังแจนั้น เงินที่คังแจได้ไปนั้น ก็เป็นเงินที่เธอต้องทำงานและส่งคืนให้ทุกเดือน เธอมาที่นี่ก็เพื่อจะขอพักการส่งเงิน เพราะเธอจะเอาเงินไปหาหมอ เธอพยายามขอร้องแล้ว แต่ดูเหมือนว่าชายคนนี้ไม่สนใจที่เธอขอร้องเลย และก็ไม่เชื่อด้วยว่าเธอนั้นไม่สบาย แม้ว่าเธอจะยืนร้องไห้อยู่ ก็ไม่มีใครสนใจมองไปที่เธอเลยสักคน เธอกลับมาที่บ้านทำได้เพียงแค่มองไปที่แปรงสีฟัน เธอซื้อมาไว้ถึง2อัน เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะเธอนั้นมีสามีอยู่จริงๆ และก็ทำได้เพียงแค่พูดอยู่คนเดียวกับรูปภาพเล็กๆ ที่ถูกใส่กรอบเอาไว้เป็นอย่างดี วันรุ่งขึ้น เธอเลยตัดสินใจนั่งรถไปหาคังแจ ตามที่อยู่ในเอกสารสมรส มันเป็นร้านเช่าวิดีโอที่คังแจนั้นเป็นคนดูแล เขาชอบแอบขายวิดีโอโป๊ให้กับเด็กๆอยู่เป็นประจำ ทำให้เกิดมีปัญหาตามมา ขณะที่เฟ่ยหลันกำลังจะเข้าไปหา แต่จู่ๆตำรวจมากมายก็เข้ามาจับกุมคังแจไปซะก่อน ทำให้คังแจนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้าเธอสักครั้ง และในปัจจุบัน ตอนนี้คังแจก็เริ่มเข้าใกล้อดีตของเฟ่ยหลันมากขึ้น งานศพที่ถูกจัดขึ้นอย่างเดียวดาย พยาบาลที่เข็นศพของเฟ่ยหลันมาเพื่อให้คังแจยืนยัน คังแจนั้นถึงกับเริ่มรับมันไม่ได้แล้ว ความสงสารที่อัดแน่นอยู่ในใจ มันก็เริ่มทำให้ผู้ชายที่มีความอดทนต่ำอย่างคังแจนั้น เริ่มรับมันไม่ได้ และในระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ร้านข้างทาง คังแจก็เอาแต่พูดเรื่องของเธอ ว่าเธอเป็นคนเดียวที่บอกว่า ฉันน่ะเป็นคนที่มีความเมตตากับเธอที่สุด ด้วยความมึนเมาบวกกับอาการเสียใจ คังแจก็เริ่มอาละวาดใส่ยงซูกับคนอื่นในร้านขึ้นมา และในวันนี้ก็เป็นวันเผาศพของเฟ่ยหลาน คังแจก็มารอเก็บเถ้ากระดูกของเธอ แต่พอจะกลับยงซิกหัวหน้าแก๊งก็โทรมาตาม พอเรื่องที่คังแจเคยรับปากเอาไว้ว่าจะไปมอบตัวแทน แต่เมื่อยงซูถามว่ามีเรื่องอะไร คังแจก็เลือกที่จะปกปิดเพื่อนเอาไว้ เพราะเขารู้ดีว่า ถ้าบอกไปยงซูต้องไม่ยอมให้ทำแบบนี้แน่ๆ คังแจก่อนที่จะกลับไปมอบตัว เขาก็ได้แวะมาดูที่ทำงานของเธอ ป้าที่เห็นคังแจมาหา เธอก็เลยเข้ามาทุบตีไม่หยุด และด่าว่า เป็นสามีอะไรเนี่ย ไม่เคยมาเยี่ยมภรรยาสักครั้ง รู้ไหมว่าเธอรอคุณมานานแค่ไหน แต่เมื่อเข้ามาดูที่ห้องของเธอ ห้องของเธอนั้นก็แทบไม่มีอะไรเลย ในลิ้นชักก็มีแต่เพียงกระจกเล็กๆอันเดียวเท่านั้น แต่พอคังแจเดินกลับออกมา ป้ากลับวิ่งตามเอาจดหมายมาให้ ป้าบอกว่า เธอสั่งให้เอาจดหมายนี้ให้คุณ ถ้าคุณมา คังแจนั้นตัดสินใจอยู่นานว่าจะไม่อ่าน แต่เมื่อพอเปิดอ่าน ประโยคขึ้นต้นมันก็เป็นประโยคเดิม คังแจที่รัก เธอเขียนเอาไว้ว่า เธอไม่กล้าส่งจดหมายฉบับนี้ เพราะเธอไม่รู้ว่าคุณจะได้รับมันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณได้อ่านอยู่ก็แสดงว่าคุณมาเยี่ยมฉันแล้ว ถ้อยคำขอบคุณมากมายที่เธอกลั่นกรองออกมาให้คังแจ และเหตุผลที่ทำให้เธอรักคังแจนั้นคือ เธอนั้นอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็มีแต่รูปของคังแจเท่านั้นที่อยู่ในห้อง ฉันเฝ้ามองมันทุกวันทุกวันเพราะกลัวจะลืมหน้าของคุณที่เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มและมีความสุขมันก็ทำให้ฉันหลงรักคุณมากขึ้นทุกวันทุกวัน และฉันก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ นอกจากความรักที่มีให้กับคุณคนเดียวมากกว่าใครๆในโลกใบนี้ลาก่อนคังแจที่รัก สิ้นประโยคสุดท้ายคังแจก็พับจดหมายเธอกลับเข้าไปในซองทันทีอารมณ์ที่อัดแน่นไปด้วยความเศร้าและเครียดของคังแจ มันก็ล้นออกมาจนได้เขานั่งร้องไห้ปล่อยโฮออกมาไม่หยุดชายหัวไม้ที่เพิ่งจะรู้จักความรักและความสูญเสียในคราวเดียวกันมันก็ไม่สามารถทำให้เขาผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปง่ายๆ หลังจากที่จัดการเรื่องงานศพเสร็จคังแจก็เดินทางกลับทันทีตอนนี้ข่าวเรื่องแก๊งผิดกฎหมายที่ถูกฆ่าตายไปก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาคังแจเดินทางไปที่ออฟฟิศทันที ยงซิกหัวหน้าแก๊งก็ออกมาต้อนรับอย่างดีผิดกับเมื่อก่อนที่ไม่เคยให้เกียรติคังแจเลยแม้แต่น้อยแต่หลังจากที่คังแจไปหาเฟยหลานมา อะไรอะไรภายในตัวของเขาก็เปลี่ยนไปมากเขาเริ่มรู้สึกถึงพลังแห่งความรักความดีในจิตใจที่เฟยหลานมอบให้แม้ว่าเขาจะทำไปด้วยเพราะเงินก็ตามแต่นี่มันทำให้คังแจถึงกับพูดออกมาว่ายงซิกผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่มอบตัวแล้วล่ะพูดเสร็จก็เดินออกไปจากห้องทันทียงซิกพูดอะไรไม่ออกภายในห้องมีแต่ความเงียบสงัดมีแต่เพียงแววตาความแค้นของยงซิกเท่านั้นในตอนนี้ หลังจากนั้นคังแจก็เตรียมเก็บข้าวของ ยงซูเพื่อนสนิทก็ย้ำว่าแน่ใจนะที่จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดคังแจก็ยังขี้เล่นเหมือนเดิมเขากะจะเล่นมวยปล้ำกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายและก่อนที่คังแจจะไป ยงซูก็ออกไปหาซื้ออะไรสักอย่างและบอกให้คังแจอย่าเพิ่งกลับนะให้รอฉันมาก่อนนะและในระหว่างที่รอคังแจก็แอบเอาเงินมายัดใส่ไว้ในม้วนวิดีโอเพราะเขานั้นแอบขโมยเงินของเพื่อนไปใช้อยู่บ่อยๆและมันก็ทำให้เห็นม้วนวิดีโอที่เขียนไว้ว่าเฟ่ยหลันที่ชายหาดคังแจรีบเปิดมันดูทันทีส่วนเพื่อนของเขานั้นก็ถูกยงซิกหัวหน้าโทรตามตัวไปหาทันทีคังแจในตอนนี้จิตใจเขาเปราะบางมากแค่ได้เห็นหน้าเฟ่ยหลันที่อยู่ในวิดีโอ เขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วเธอถูกบังคับให้ร้องเพลงให้สามีฟังบทเพลงเรียบง่ายประกอบกับเสียงคลื่นทะเล มันก็ทำให้คังแจนั้นมีความสุขเอามากๆและนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่คังแจจะได้เห็นหน้าเธอ เมื่อมีใครบางคนเดินเข้ามาในห้อง และเอาลวดรัดไปที่คอของเขา คังแจพยายามดิ้นสู้แล้วแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงของคนร้ายได้ และเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะขาดใจตายเขาก็พยายามจ้องมองไปที่โทรทัศน์เพื่อเฝ้ามองเฟ่ยหลานและบทเพลงที่แสนจะไพเราะของเธอ และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ก็สรุปนิดนึงนะครับ ยงซิกแค้นที่คังแจนั้นไม่ยอมไปรับผิดตามที่ตกลงกันไว้ และส่วนตัวของยงซิกก็เกลียดและดูถูกคังแจมาตลอด เพราะเขานั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหน ทำอะไรก็มีปัญหาไปหมด แถมยังเป็นคนใจอ่อนอีกต่างหาก และคงถูกสั่งเก็บเพราะไปตกลงไว้แต่ไม่ทำตาม เพราะด้วยเหตุผลของเฟ่ยหลาน เป็นคนเดียวที่ชมว่าคังแจนั้นเป็นคนที่ดีที่สุด มันก็เหมือนเป็นการเป็นจุดประกายให้คังแจนั้นอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่มันก็ได้สายเกินไปแล้ว เรื่องนี้จบไม่ happy เท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แก้ตัวเรื่องหน้านะครับ เพราะผมเห็นเรื่องนี้พล็อตเรื่องมันค่อนข้างแปลกดีครับ และเป็นหนังเก่าที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลองไปดูกันนะครับ เฮียแกเล่นไว้ดีมากเลยนะครับ อารมณ์แกเล่นได้แบบทุกบทจริงๆ ส่วนนางเอกเล่นได้ดูน่าสงสารมากเลยครับ เพราะนางเอกรับบทป่วยๆบางคน จะเล่นดูอึดอัดอึดอัด แต่คนนี้ไม่เลยครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย